โอเคนะครับ วันนี้ปั๊มไลค์ได้อัปเดตเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับ เพิ่งจะรอไปเกือบเป็นอาทิตย์นะฮะกว่าจะได้เล่นนะครับ จะมาให้ดูเฟซเมื่อกี้นี่ผมโพสต์ไปนะครับ แปดนาทีนะฮะเจ็ดคนนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาปั๊มไลค์ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ แต่ตัว เอฟ แปด นี่มันยังยังใช้ไม่ได้นะฮะ แต่ตัวนี้ใช้ได้แล้วนะครับผม นะเข้าไปเลยนะครับ มันจะเป็นหน้าใหม่แล้วนะครับ มันจะเปลี่ยนใหม่แล้ว นี่นะฮะ มันก็ยังจะล็อกอินเราเหมือนเดิมนะฮะ คลิกสีฟ้านะครับ ตรวจรอสักครู่นะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้มันก็คือไลค์ของเรานะฮะสิบเราก็จะเอาไปถึงได้ร้อยยี่สิบนะครับ ผมก็จะเอาเป็นเอาเอาเท่าไหร่ ผมจะเอา เอาเป็นสามสิบสอง นี่นะฮะที่โพสต์เมื่อกี้นี่แล้วมันเป็นหน้าอย่างนี้เราก็เลื่อนลงมา ก็คลิกตรงนี้ ไม่ใช่ นี่นะฮะกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ แล้วเราก็จะไปไปดูไลค์กันนะครับ ว่ามันจะได้แค่ไหน มันก็ได้แล้วก็ออกไปเลยนะฮะ ออกไปแล้วเข้าไปดูเฟซใหม่ เมื่อกี้ผมเอาสามสิบสองผมมันยังไม่ขึ้นนะครับ ถ้ามันบันได้ ตึ๊บเข้าไป เอา นี่ไงสี่สิบคนแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเอาสามสิบสองนะ แต่มันก็ยังทำไม่ได้อีกนะครับ เพราะมันจะมีเวลาบอกเหมือนเก่าครับเวลามัน ไหนล่ะ มันจะมีเวลาบอก เหมือนเดิมแหละ อะไรวะ นี่นะ ไหนล่ะเวลากดสีฟ้านะครับ ตัวบนไม่ใช่ตัวข้างล่างนะ นี่ฮะเวลาเหลือสิบสามนาทีนะครับ ต้องรอให้มันนับไม่มีเวลาขึ้นจึงจะทำได้อีกครั้งนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ